สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองGกันอีกเช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับพี่เกรซค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มาอยู่กันในเกม miniworld Creator กันเช่นเคยนะคะทุกคนวู้ ซึ่งในวันนี้นะคะ มาพบกันใน EP 4 แล้วนะคะทุกคน ในวันนี้เรานะคะจะมาเตรียมของสำหรับการทำฟาร์มสัตว์ EP หน้าทุกคน เห็นด้านหลังนี้ใช่ไหมล่ะ ฟาร์มข้าวหรือฟาร์มพืชต่างๆเนี่ย เราก็จะเอาพวกนี้นะคะ เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ เราจะล่อ วัว แล้วก็ล่อหมู แล้วก็ล่อไก่ แล้วก็ล่อแกะนะคะทุกคน 4 อย่างนี้เราจะล่อมาได้กี่อย่างกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่า โอเคจ้ะ นี่นะคะคือแปลงผักของเรา ดูสิทุกคน มันโตแบบ มีความดูดีมากนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรานะคะ ก็ต้องมาทำงานเก็บพวกนี้ก่อน จะบอกเลยนะว่าห่างหายกันไปนานมากเลยนะ ซีรีส์นี้เนี่ย ไปเล่นกับน้องอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว บูโซ่เราไม่อยากได้นะ โอเคทุกคนไม่เป็นไร โอเค ร้านนี้มาเลยข้าวสาลีมา ปึ้ง ปึ้ง จะบอกเอาเลยนะว่าโรงเพาะชำของเราอ่ะ มันก็ใหญ่แล้วนะ แต่ทำไมพื้นที่การปลูกพืชมันไม่พอ ขอคัดลงไปหน่อย ดูดิทุกคน มันยังไม่พออีกเหรอ จะบอกเลยว่าเราต้องอัปเกรดอีกอะไม่เอานะ คือ EP ที่แล้วเราทำการอัปเกรดตรงนี้ให้ มี กระจก แต่ก็ยังไม่เสร็จ ไม่เป็นไร เราก็จะไปเก็บในบ้านนะคะ โอเค เก็บให้หมดเลย แล้วก็ เราต้องใช้รั้วใช่ไหม เราจะต้องใช้รั้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ มีรั้วอยู่4ชิ้น แล้วก็มีสติกกี้ แล้วก็มีไม้ แล้วก็มี เชือกอีกนิดหน่อย ถ้าเราจะเอาไปทำเป็นรั้ว น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่า EP ที่แล้วเราก็เอาไปทำรั้วเหมือนกัน เราจะใช้รั้วหรือจะใช้อะไรดี เป็นหลุมเหรอ หรือเป็นรั้ว คิดหนักเลยทีนี้ <laughs> เรานะคะจะทำการวางกรอบด้วยกรอบของเรานะคะ จะเป็นกรอบอะไรไปไม่ได้ นอกจากกรอบ เราจะทำอะไรก่อนดีไม่ได้เตรียมกันมาเลย ไม่แน่ใจนะคะทุกคน EP ถัดไปเนี่ยเราจะได้ไปนี่หรือเปล่านี่ นอกโลกนะคะทุกคน เปิดคลิปมาก็เรื่องมากเลย ไม่ใช่ เปลี่ยนเรื่องเลยนะคะ เราก็ต้องรอ มันฝรั่งโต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 โอเค เฮ้ย แล้วบอกเลยนะว่าข้าวสาลีนี่ โตแบบว่า ยังไงดี โตได้ดิบได้ดีเลย ใน EP หน้าเราอาจจะมาทำเป็นทางเดินเชื่อมต่อกันไปถึงนู่น ก็ได้นะคะ เก็บของก่อน ต่อไปมีอาหาร โอเคทุกคน เห็นพวกนี้ใช่ไหม เอ้เฮ้เฮ้เฮ้ เรา จะ เอา ไป ทิ้งค่ะทุกคน เย้ เราจะเอาไปทิ้ง ใช่ เราจะเอาพวกนี้เอาไปทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยว ลืมไป เห็นนี่ใช่ไหม เยอะมาก เอามา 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 เรารู้วิธีการทิ้งแล้วค่ะทุกคน มันง่ายมากเลย มันแบบว่าง่ายได้สปรายซีบสปรายซี มันสุดแสนจะง่ายได้เลย เห็นไหมทุกคน เราจะเอาไปทิ้งที่ไหนดีนะ มีลาวาไหมนะ ฉันอยากได้ลาวา เราจะเอาไปทิ้งในหลุมศพนะ นี่คือหลุมศพของเรา ใครลงไปก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นมาได้แล้ว โอ้ คือตรงนี้ไม่ต้องไปมองนะ <laughs> คือตรงนี้ไม่ต้องไปมองนะคะทุกคน แล้วก็ลงมาจริงๆ <laughs> อะ ขึ้นมาก่อนดิเอาขึ้นมาเพื่อน โอเค นี่ไงทางขึ้นบ้านเรา ทางขึ้นหลุมศพเราเองนะฮะ จำได้ว่าเราเคยทำทางเอาไว้ เอามาอีก เฮ้อ ทิ้งให้หมดเลย ฉันเกลียดพวกนี้ มัน ไม่ถูกชะตากับฉัน เดี๋ยวเก็บของเก็บเอาไว้ตัวเดียวก็พอ ใน EP หน้านะคะ เราอาจจะ มาทำ ห้องเก็บของก็ได้ แต่คงจะเป็นห้องเก็บของใต้ดิน ขุดลงไปจึ๊ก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 นะคะ เดี๋ยว เอามาเก็บนี่กัน หลังจากนั้น อุ้ยทำไมดินเยอะจังอะ อ๋อ ไปขุดตรงฟาร์มชัวร์ เอาดินไปก่อน อ่ะ ฉันจะเอาดินมานะคะทุกคน เรา EP นี้เราจะมาเตรียมของจริงๆนะ ไม่ได้มาโม้นะว่าไม่ได้มาเตรียมของ หลังบ้านของเราตรงนี้มันจะกลายเป็นฟาร์มสัตว์ แต่เราอาจจะเอามาแค่น้องหมูกับ น้องไก่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เนาะ ใช่ไหม ก็เดี๋ยวเรากลับไปเอาอันนี้ก่อน ดินเอามาหนึ่งก้อน เพราะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะ มาเตรียม ถ้าไม่เตรียมอ่ะมันก็ ต้องไม่มีอาหารกินแน่ๆฉันต้องมานั่งหานู่น นู่นนะเห็นไหมนู่นเพื่อนเราเนี่ยนู่นแล้วก็ต้องมาหาเนื้อเพื่อนกิน ฉันคือมนุษย์กินคนเหรอเนี่ย ช่างเถอะ เอาไฟออกได้ไหม มันช่างน่ารำคาญเหลือเกิน ไฟมันช่างเยอะจริงๆคือความจริงแล้วไฟใน miniworld นะคะทุกคนมันสว่างนะสว่างมากเลยไม่รู้จะแปะเยอะทำไมอ๋อนี่ออกด้วย อุ้ย อุ้ย แปะหน้าบ้าน แปะตรงนี้ เรียบร้อย ตอนนี้เราจะได้ว่าเรามีนี่ไง เราเพิ่งเก็บหวีดกับมันฝรั่งไป ในอนาคตเราจะเลี้ยงดังโงะเพราะเรามีไข่ดังโงะอยู่ตรงนี้ไงเห็นเปล่านี่ไง ไข่ดังโงะโอเค ต่อไปนะฮะ มา กึมกึม กึมเอา <laughs> อุ้ย วิน่ารักอ่ะ น่ารักชอบ แล้วเราจะคว้าขวานมาเยอะทำไมเนี่ยอ้ย แย่จังอ้าว มันก็ ช่างเถอะตอนนี้มันกำลังจะมืดแล้วใช่ไหม ไปนอนก่อนดีกว่า EP หน้าเราสัญญาว่าเราจะมาตกแต่งบ้านเรา อ๋อยังไม่หมดอีก โอเค นอนก่อนนะคะ เงียบง้อยแล้ว ฉันจะไปดู ข้าวสาลีโตอีกแล้วโตนี่แบบว่าโตดีมากเลยนะ แล้วก็มันฝรั่งก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่แบบว่าไม่เคยเปลี่ยนเลย เดี๋ยวนะ เราไม่มีแล้วเหรอ ดูดิเราก็อุตส่าห์เตรียมสิ่งนี้มาแล้วเราก็อุตส่าห์เอาสิ่งนี้มาให้ด้วยเดี๋ยวมัน หรือว่าเราจะเล่นในบ้าน เราจะเล่นในบ้านเดี๋ยวไหมนะปิ้ว แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเลี้ยงในบ้านแบบไม่ต้องมาทำอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะโมโหเอา โอเค มาเต็มพื้นที่ตรงนี้ดีกว่า เรานะคะ จะ ขุด ทางเดินไป นี่คือทางเดินของเรา เป็นทางเดินธรรมดาธรรมดานี่แหละสุดท้ายจะธรรมดา จำได้ว่าเรามีดินเยอะไม่ใช่หรอ ก็เอาดินเนี่ยมาทำเป็นอิฐดินสิคะ ก็ดีนะ เนี่ย พอเข้าไปที่สิ่งก่อสร้างใช่ไหม Please don't be ugly โอเคทุกคน ทำไมเราได้อิฐดินมาแค่ 11 ก้อนเองอะ แต่อิฐดินมันก็มีความสวยนะ มาดูซะก่อน อย่ามองข้ามนะ ดูมันก็มีความสวยนะจ๊ะ เนี่ยเป็นทางเดินยาวๆมาใช่ไหม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มันก็จะเป็นฟาร์มและ เป็นฟาร์มอย่างเงี้ย ใช้ได้เนาะ ก็มีความดูดีแต่ก่อนอื่นขอไปค้าแป๊บ ปิ้ว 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 <gasps> ทำไมถึงได้มาน้อยจัง แล้ว ไม่เป็นไร ได้เป็นไรก็ไม่เป็นไร เพราะ เรา จะทำให้สวยมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะ ตรงนี้ เราจะทำอย่างนี้นะ ให้เป็นทางเดินลงมา เรียบร้อย พี่ว่าน่าจะสวยอยู่นะ แล้วก็ เลี้ยวแหก ไม่ใช่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เราจะทำข้อให้มีความใหญ่นิดนึงสำหรับข้อของน้อนหมูหรือน้อนอัลปาก้า เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลามันออกลูกมาทีเนี่ยมันออกลูกมาเยอะแบบว่าเยอะมากๆเลยอะ ถูกไหมล่ะคะทุกคน ใช่ หลังจากที่เราขุดทางเดินมา เราก็เอาไปคราฟอันนี้อีกครั้ง เฮ้ย ฮัลโหล อัปปี้ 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 อักกิ อ่ะ ได้มา3ก้อน รู้สึกคุ้มค่ามากกับการที่ดิฉันนั้นขุดดินมา ปิ้ว อันนี้นะคะ จะเป็น ทางเข้าไปยังคอกหมู โอเค และอันนี้ ก็ จะเป็นทางเข้าไปยัง คอกน้องไก่ ที่เราเลือกที่จะไม่ทำคอกน้องวัว เพราะว่าเดี๋ยววัวมาจะขวิดกัน แล้วเราก็จะได้สิ่งที่มันเรียกว่า อะไรนะ งอของมัน เอ้ย งาของมันดีจะมางออะไรล่ะ สรุปมันคือวัวหรือมันคือแรด ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยนะ อุ้ยน้องเริ่มโตแล้ว นี่ต้นนี้มันเริ่มโตแล้ว ฉันอยากให้นายโตไวๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเอารางป้อนสัตว์ จะเอามาทำไมเนี่ย เอาเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อน เอาอันนี้ไปเก็บด้วยนะคะ อุ๊บ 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 อุ้ย อ้าว ฝนตกซะงั้น เราจะย้ายตรงนี้ใหม่นะฮะ ปึ๊บ อ้าว ก็ต้องใช้นี่เหรอ โอ้ ต้องดู เอาดีอ่ะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะ ในอนาคตเราอาจจะมีการอัปเกรดด้วย โอเค เก็บไปก่อน เก็บ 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 โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ วู้ฮู้